ข่าวด่วน คลังเคลียร์ชัด เงินเยียวยาลงทะเบียนยังไง และ 3 อาชีพนี้โดนตัดสิทธิ์แน่นอน
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสวัสดีครับเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิดรอบที่2นะครับรัฐบาลเตรียมกระตุ้นการใช้จ่ายอีกรอบผ่านโครงการเราชนะแจกเงิน 7,000 บาทนะครับคือแบ่งเป็นเดือนละ 3,500 บาทจำนวน 2 เดือนนะครับ รวมถึงการเปิดรอบเก็บตกโครงการคนละครึ่งอีก1ล้านสิทธิ์นะครับที่จะได้รับเงินใช้จ่าย 3,500 บาทนะครับระหว่างที่2โครงการนี้จะนำรายละเอียดเข้าครม.อีกครั้งในวันที่19นั้นนะครับได้มีคำถามคาใจจากประชาชนมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกณฑ์การคัดเลือกว่าใครจะได้เป็นผู้ที่รับสิทธิ์หมายถึงวิธีการลงทะเบียนนะครับตกลงเราต้องลงทะเบียนใหม่ไหมหรือต้องใช้ฐานข้อมูลเก่านะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับ13 มกราคม 64ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านได้ให้ออกมาสัมภาษณ์พิเศษในรายการรวมไทยสร้างชาติร่วมต้านโควิด -19 นะครับทางช่อง NBT นะครับเกี่ยวกับมาตรการทางการคลังเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ณตึกสันติไมตรีนะครับทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับคำถามคาใจเหล่านี้นะครับ ทางนี้นะครับ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเขาก็ได้ตัดบทสรุปให้มาเป็นประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวในบทความนี้นะครับ คำถามที่1ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับรับเงินคนละ 7,000 บาทราวประมาณ 30-35 ล้านคนนะครับ ด้านนายอาคมเผยถึงมาตรการเราชนะที่ออกมาในรอบนี้นะครับที่จะให้เงินคนละ 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือนรวมเป็นเงิน 7,000 บาทโดยยืนยันว่านี่คือมาตรการเพื่อดูแลอย่างครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม นะครับที่ได้รับผลกระทบจาก การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเราแยกไม่ได้ว่าจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการแพร่กระจายสู่กี่จังหวัดถึงแม้บางจังหวัดอาจจะไม่ได้รับผลกระทบแต่มันมีผลกระทบทางอ้อมมาตรการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนทั่วไปอย่างไรก็ตามเรามีเกณฑ์การช่วยเหลือให้ตรงจุดเช่นบางกลุ่มอาจจะนะครับมีระบบเงินเดือนอยู่แล้วที่รองรับความเดือดร้อนตรงนี้เช่นขลก.รัฐวิสาหกิจนะครับและแรงงานในระบบที่ลงทะเบียนกับประกันสังคมก็มีการดูแลอยู่แล้วนะครับ เกณฑ์การคัดเลือกเป็นอย่างไรใครมีสิทธิ์บ้างนะครับท่านก็บอกว่าสำหรับเกณฑ์นะครับใครบ้างที่จะเข้าเกณฑ์ในอาคมนะครับเขายังเผยถึงนะครับหลักการทำงานว่าจะเริ่มจากตัดคนที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วออกไปนะครับย้ำว่าอย่างไรก็ตามต้องมีการลงทะเบียนโดยอาจจะใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วนะครับ หรือใครที่ไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็อาจจะต้องมาลงทะเบียนกันใหม่นะครับและต้องใช้ระบบการจ่ายเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ ใครบ้างที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์นะครับตอนนี้ก็คือพยายามดูให้ครบหมดประมาณว่า 30-35 ล้านคนถ้าเราคิดแบบปีที่แล้วกลุ่มนี้กลุ่มนี้พอรวมกันมันก็มากแต่คราวนี้เราดูกลุ่มคนที่มีสิทธิ์ในโครงการอื่นอยู่แล้วก็ตัดออกไปนะครับทีนี้ถามว่านะครับแล้วใครบ้างมีอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าก็เข้าเกณฑ์ด้วยโดยต้องมาลงทะเบียนอีกครั้งเราก็ต้องจ่ายเงินเข้าเป๋าตังของเขาแรงงานนอกระบบวินมอเตอร์ไซค์นะครับคนส่งอาหารเดลิเวอรี่แท็กซี่ก็มีสิทธิ์ได้หมดเพียงแต่ต้องแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนนายอาคมนะครับยืนยันว่ารอบนี้จะทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับอาจจะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ถามว่าได้คนละครึ่งแล้วนะครับเราจะได้รับมาตรการของเราชนะได้ด้วยหรือเปล่านะครับ นายอาคมท่านก็เผยว่านะครับสำหรับคนที่ได้มาตรการคนละครึ่งแล้วก็จะถูกนำรายชื่อมาคัดกรองด้วยนะครับโดยยึดตามวัตถุประสงค์หลักของเราชนะคือ ต้องการให้คนที่มีรายได้น้อยโดยหากคนที่ได้คนละครึ่งแล้วนะครับได้รับการตรวจสอบเข้าเกณฑ์เราชนะนะครับ ก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับแล้วเงินเข้าเป๋าตัง แล้วจะนำออกมาเป็นเงินสดได้ไหม ในส่วนของการเบิกจ่ายนั้นนะครับหลายคนมีความสงสัยว่าหากโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วจำเป็นต้องใช้จ่ายผ่านแอปเท่านั้นหรือไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้นายอาคมเผยว่าต้องรอความชัดเจนอีกครั้งในวันที่ 19 มกราคมซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงจะทราบรายละเอียดส่วนนี้นะครับอังคารหน้านะครับจะมีความชัดเจนมากขึ้น ผู้ที่ถือบัตรคนจนมีสิทธิ์รับ 7,000 บาทด้วยหรือไม่นะครับเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ รับเงินตามโครงการเราชนะว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับมีสิทธิ์รับเงิน 7,000 บาทตรงนี้ด้วยหรือไม่นะครับ ผู้ที่ถือบัตรคนจนมีสิทธิ์รับ 7,000 บาทด้วยหรือไม่นะครับเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยสำหรับผู้ที่นะครับสอบถามเข้ามานะครับว่า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นจะสามารถเข้าร่วมกับโครงการเราชนะหรือรับเงิน 7,000 บาทในส่วนตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ ด้านนายอาคมตอบชัดว่ากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนโดยหลักการแล้วน่าจะได้รับหมดนะครับโดยรัฐจะเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้อัตโนมัตินะครับ และสำหรับ3อาชีพนะครับที่โดนตัดสิทธิ์นะครับไม่ได้รับ มาตรการนะครับเงินเยียวยาครั้งนี้หรือโครงการมาตรการเราชนะมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นเพจสายด่วน 1300 พม.นะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รวบรวมนะครับนำเสนอข้อมูลนะครับเรื่อง3กลุ่มอาชีพนะครับที่จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะนะครับ 3,500 บาทจำนวน2 เดือนนั้นมีอาชีพไหนบ้างนะครับ1เลยนะครับ ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมจำนวน 11 ล้านคนนะครับยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และ 40 นั่นหมายความว่าพนักงานบริษัทต่างๆนะครับหรือผู้ที่อยู่ ในประกันสังคม 11 ล้านคนนั้นนะครับไม่เข้าเกณฑ์นะครับ 2. ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวน 3 ล้านคนนะครับอันนี้ก็โดนตัดสิทธิ์นะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินเยียวยาจากมาตรการนี้นะครับ และ 3 ผู้ที่มีรายได้สูงนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติโดยอาจจะประเมินจากฐานเงินเดือนนะครับและบัญชีเงินฝากนะครับ ทั้ง 3 อาชีพนี้นะครับทั้ง 3 กลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับผม